Ripple นะครับมีเป้าหมายต่อไปคือการพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับ Metaverse NFT และก็ GameFi เป็นรูปแบบใด เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้เรามีข่าวดีเกี่ยวกับ XRP อีกแล้วนะครับ ถือว่าเป็น รายใหญ่ของ FinTech ของโลกนะครับ ในคริปโตเคอเรนซีน่าจะเป็นเจ้าที่ใหญ่ๆที่สุดแล้ว ก็ Ripple ไม่ได้มีเป้าหมายแค่เรื่องของ FinTech เท่านั้น แต่มีเป้าหมายเรื่องของ Metaverse และ NFT รวมถึง GameFi ด้วย ครั้งนี้นะครับเขาเลยสามารถที่จะสร้างแอปพลิเคชันตัวใหม่ โดยระบบการจัดการนั้นนะครับ เขาใช้ระบบเขาเรียกว่ามาตรฐานโทเค็น นะครับ ที่เรียกว่า XLS 20 เนี่ย เพื่อช่วยเสริมนักพัฒนาในการสร้างแอปพลิเคชัน NFT นะครับ แล้วก็มีการ renovate ใหม่ มีการพัฒนาใหม่ให้มันล้ำขึ้นนะครับ ในบัญชีแยกประเภทของ XRP นั่นเอง ฉะนั้นมาตรฐาน XLS นะครับ 20 จะช่วยทำการติดตั้งเครื่องมือนะครับ และจำเป็นในการสร้างแอปพลิเคชัน ที่ใช้เฉพาะด้านเลยนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า XRP Ledger นะครับ ที่จะช่วยปรับปรุงมาตรฐาน XLS 20D นะครับ ที่มีฟังก์ชันโทเค็นที่มีอยู่แล้วในตัวนะครับ ฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะมุ่งไปถึง NFT นะครับ แล้วก็เรื่องของการทำตรงนี้มันก็ต้องใช้เงินนะครับ เขาเลยมีการเปิดกองทุนเนี่ยถึง 250 ล้านนะครับ เพื่อจะระดมทุนนะครับ แล้วก็มีคนเข้ามาซื้อกองทุนของ XRP มากยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณ 250 ล้านดอลลาร์นะครับ ผู้สนับสนุนเนี่ยตั้งใจเลยว่าจะพัฒนาทางด้าน NFT โดยเฉพาะนะครับ และก็สร้าง XRP Ledger หรือ XRPL นะครับ ที่เป็นตัวย่อ ฉะนั้นนะครับกองทุนหลักๆ ตอนนี้ที่เข้ามาพัฒนาโปรเจกต์นี้คือ Creator Fund นะครับของ Ripple มีผู้สมัครเข้ามาลงทะเบียนร่วมแล้วประมาณ 4,000 โครงการ และส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปการใช้พัฒนา NFT GameFi Metaverse ต่างๆนะครับ รวมถึงการใช้งานพวก NFT โดยเฉพาะนะครับ เกี่ยวกับพวกศิลปะของสะสมดิจิทัลต่างๆ ก่อนหน้านี้นะครับ Ripple ได้ประกาศจัดตั้งกองทุน 1,000 ล้านเหรียญ XRP เพื่อช่วยเร่งกระบวนการการพัฒนานะครับ และก็การใช้งานบัญชีแยกประเภทของ XRP กองทุนใหม่ที่จะเข้ามาเสริมโปรแกรมของ XRP Games นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมสนับสนุน Ripple เมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเงินทุนดังกล่าวเนี่ยก็เชื่อว่าจะมีการจัดสรรงบประมาณและมีการพัฒนาในระยะยาวนะครับ ประมาณ 10-20 ปีเลยนะครับ ที่จะสามารถสร้างแอปพลิเคชันในการแยกประเภทของ XRP ได้นะครับ น่าจะเป็นพวก DApp นะครับ แต่อาจจะ ไปในทิศทางไหนเราต้องว่ากันอีกที แต่คงจะล้ำกว่า ตัวของ AVAX Cardano นะครับ ถ้าเกิดพูดกันในระยะยาวนะ ระดมทุนมาได้ขนาดนี้นะครับ ก็ต้องดูเหมือนกันว่า เขาจะสามารถเป็นที่หนึ่งในอุตสาหกรรมตรงนี้ได้หรือเปล่า หรือว่าจะไปชนะแค่ฟินเทคตัวเดียวธรรมดา ก็คงต้องว่ากันอีกที เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามเราก็มีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาได้ที่เพจนะครับ เราก็ มี ลิงก์นะครับ แล้วก็ QR code ด้วยนะครับ พอเอิญเรามีสปอนเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ชื่อ MC Miner Service นะครับ ก็ให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องขุด คุณจะซื้อจะฝากขุด จะซ่อมเครื่องขุด สามารถไปใช้บริการตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าจะมีตัวช่วยให้นะครับ ก็มีครบเลย และคุณก็สามารถที่จะขุดเหรียญได้หลาย ๆ เหรียญเลย อยากขุดตัวไหนคุณก็สามารถขุดได้นะครับ โอเค บริการมีประมาณนี้นะครับ โดยภายใต้บริษัทของMyStar นะครับ มีการจดทะเบียนของบริษัทเรียบร้อยนะครับ คุณสามารถเข้าไปจดทะเบียนได้เลยนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับที่เพจนะครับ แล้วผมก็ย้ำว่าการประชุมทุกอย่างมีความ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ และผู้ที่ ตัดสินใจในการลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะ XRP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้